สวัสดีค่ะ ก็เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะคะ ก็ใน part ของตัวรุกฆาตตลาดหุ้นวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็ถ้าดูตลาดหุ้นไทยนะคะ วันนี้ก็มอง sideway นะคะ ก็ การซื้อขายก็น่าจะเป็นไปในกรอบแคบนะคะ มองว่ายังขาดปัจจัยเด่นชัดที่จะมาสนับสนุนนะคะ ในส่วนของปัจจัยที่น่าจะติดตามเนี่ย ก็มองว่าประเด็นแรกน่าจะอยู่ในส่วนของการเลือกตั้งของอังกฤษนะคะ ส่วนที่สองคือการประชุมของ อี ซี บี นะคะ แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นประเด็นการให้นายโคมี่มีผลต่อสภาคองเกรสนะคะ ที่อาจจะส่งผลต่อการถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ดังนั้นก็มองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังซื้อขายในกรอบอย่างระมัดระวังไปก่อนนะคะ สำหรับการปรับฐานในหุ้นกลุ่ม Big Cap นะคะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะ เอ่อ ยังมีต่อเนื่องนะคะ โดยในส่วนของ สะท้อนภาพการปรับตัวขึ้นของดัชนีที่ไม่แข็งแกร่งนะคะ ก็ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีแรงกดดันจากราคาน้ำมันดิบที่ร่วงลงหนักนะ ร่วงเนื่องจากตัวสต็อกน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็กดดันในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานมากขึ้นนะคะ ดัชนีวันนี้นะคะ ก็มองอยู่ในกรอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนก็ยังคงให้ไว้เป็นขึ้นขายลงซื้ออยู่นะคะ หุ้นเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำถือในตัว พี เอส ที นะคะ แล้วก็ตัว Major นะคะ สำหรับหุ้นกลุ่มที่น่าจะเล่นในธีม Upside Momentum นะคะ ก็ให้ถือในตัวบ้านปูนะคะ ส่วนหุ้นที่คาดจะเข้า เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็ให้ถือในตัว บี เจ ซี แล้วก็ เอ็ม ที แอล เอส ค่ะ ขอปิดประชุมค่ะ ในวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ